สำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าขอบเขตผมจะเริ่มจากขอบเขตของการควบคุมการอภิปรายนะครับควบคุมการพูดของสมาชิกในสภานะครับแน่นอนว่าอย่างที่ท่านพงเทพบอกว่าข้อบังคับการประชุมเนี่ยมันก็มีไปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็เป็นไปเพื่อประสิทธิภาพในการประชุมนะครับผมว่าข้อเดียวที่ถ้าใคร ติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงสักเนี่ย6ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือข้อ 69นะที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยๆนะครับซึ่งมันก็ระบุไว้ว่าการอภิปรายเนี่ยต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษากันอยู่นะครับต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือซ้ำกับผู้อื่น ประเด็นสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ในวรรคท้ายนะก็คือ ห้ามกล่าวถึงบุคคลใดโดยไม่จำเป็นนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับอันนี้คือกรอบนะกรอบที่ข้อบังคับมันถูกวางเอาไว้ว่า ขอบเขตการพูดของสสเนี่ยมันพูดได้แค่ไหนและอะไรที่อาจจะพูดไม่ได้นะครับผมใช้คำว่าอาจจะเพราะมันขึ้นอยู่ความตีความด้วยนะครับ และอำนาจของประธานมีอะไรบ้างนะครับผมเอาอำนาจสูงสุดของประธานเลยถ้าสมมุติว่าประธานวินิจฉัยว่าสสไม่ได้พูดอยู่ในกรอบเนะอำนาจสูงที่สุดนะครับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับมันก็จะอยู่ในข้อบังคับข้อที่182นะครับก็คือเชิญสสออกจากห้องประชุมเลยสสไม่ออกก็คือเรียกตำรวจสภาลากออกไปเลยนะครับนี่คืออำนาจสูงสุดไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับเคยมีเกือบอยู่บ้างที่ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับใกล้ละอีกนิดนึงแต่ว่าเหตุการณ์สงบลงก่อนนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ ท่านประธานเชิญสสออกจากห้องประชุมเพราะการพูดในสิ่งที่ท่านประธานตีความว่าผิดข้อบังคับเนี่ยเคยเกิดมาแล้วนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาชุดที่แล้วนะครับนี่ก็อาจจะ ชี้ให้เห็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าขอบเขตเสรีภาพของการพูดของสสเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับมันก็มีอำนาจของประธานสภาเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะพอสมควรแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องข้อบังคับด้วยนะครับอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ได้ผู้วิทยากรทั้งสองท่านได้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องเอกสิทธิ์ของสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา124นะครับที่การพูดของสสเนี่ยของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะไม่สามารถถูกนำไปฟ้องร้องได้แต่มันมีวรรคสองขึ้นมาเป็นเหตุยกเว้นเมื่อรัฐธรรมนูญ34นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจประวัติศาสตร์เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าการถ่ายทอดสดการประชุมสภาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะหรือว่าการถ่ายทอดสดการประชุมสภามันเป็นเหตุให้เกิดวรรคสองนี้ขึ้นมาหรือไม่นะครับผมว่ามี2เหตุเหตุผลเมื่อสักครู่ก็น่าสนใจนะครับว่าอาจจะมีผู้มีอำนาจบางกลุ่มไม่พอใจกับเอกสิทธิ์เด็ดขาดนี้นะครับก็เลยแก้รัฐธรรมนูญซะนะเพื่อให้มันไม่มีเอกสิทธิ์เด็ดขาดนี้หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันมีการถ่ายทอดแล้วมันมีการมองเห็นว่าการกระทบต่อบุคคลภายนอกเนี่ยมันสำคัญมากกว่าเอกสิทธิ์ของสสซึ่งอันนี้ถกเถียงกันได้นะในสมัยนั้นเขาอาจจะคิดแบบนั้นจริงๆก็ได้ ทีนี้ย้อนกลับมาข้อ69นะครับข้อบังคับที่69ที่บอกว่าห้ามเอ่ยถึงบุคคลใดโดยไม่จำเป็นเนี่ย ผมตอนแรกผมก็คิดนะว่า ก็มีหลายคนบอกตอนที่ผมเพิ่งมาเป็นสสได้6ปีเนี่ยประธานก็มักจะบอกว่าเอ้ยที่เขาห้ามเนี่ยเพราะว่าเขาหวังดีกับเรานะเพราะว่าเราไม่มีเอกสิทธิ์กับบุคคลภายนอกคุณอาจจะถูกฟ้องร้องได้นะผมก็คิดว่าจริงๆแล้วข้อบังคับนี้มันเกิดขึ้นจากการยกเว้นเอกสิทธิ์เมื่อปี 35 จริงๆหรือผมก็เลยย้อนกลับไปดูข้อบังคับการประชุมสภา 2517 หรือ 2477 ที่ท่านพงเทพบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีถ้อยคำนี้ตั้งแต่ 2477 แล้วนะครับคือผมคิดว่าอาจจะเป็นข้อบังคับแทบจะข้อเดียวได้มั้งที่ดำรงอยู่ตั้งแต่ปี24ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนมาถึงปัจจุบันนะคือข้อบังคับที่บอกว่าห้ามเอ่ยถึงบุคคลใดบุคคลอื่นบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นนะมันยังดำรงอยู่ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าคำนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเอกสิทธิ์เด็ดขาดหรือไม่นะแต่ผมจะอธิบายว่ามันมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่นิดนึงคือมันมีอยู่แล้วนะว่าสมาชิกเนี่ยต้องพูดเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษากันอยู่นะอยู่แล้วนะผมว่าคำนี้มันชัดเจนในตัวมันเองคำว่ากล่าวถึงบุคคลใดโดยไม่จำเป็นเนี่ยในเมื่อถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ปรึกษากันอยู่แล้วเขาพูดขึ้นมาก็แปลว่ามันจำเป็นไงครับ ดังนั้นพอมันมี keyword คำว่าบุคคลอื่นบุคคลภายนอกบุคคลใดขึ้นมาเนี่ยมันเลยถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อจำกัดเสรีภาพในการพูดของสสไปโดยปริยายถ้ามันไม่มีคำนี้ประธานอาจจะห้ามได้ด้วยการบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษาหารือกันอยู่นะส่วนสมาชิกก็สามารถบอกได้ว่ามันเกี่ยวสิครับในเมื่อผมพูดเรื่องกระทรวงนี้อธิบดีคนนี้ทำเรื่องนี้ ไปเกี่ยวข้องกับเอกชนรายนี้ ในเมื่อมันเกี่ยวผมก็มีสิทธิ์ที่จะกล่าวถึงบุคคลภายนอกนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคำนี้มันย้อนแย้งในตัวมันเองอยู่ตั้งแต่ต้นนะแล้วผมก็คิดว่ามันก็มีปัญหาในตัวมันเองอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้พอมันมีความเสี่ยงแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ ประโยชน์สาธารณะมันก็จะหายไปนะผมก็เคยโดนฟ้องนะครับแต่ในกรณีนั้นโอเคก็มีการถอนฟ้องกันไปก็จบกันไปนะครับ ทีนี้เราลองมานึกกันดูนะครับว่าการพูดของสสเนี่ยผมเรียนรู้แล้วมาอยู่6ปีเนี่ยผมเรียนรู้แล้วว่าสสถูกเลือกมาเนี่ยเพื่อทำเรื่องยากๆเพื่อพูดเรื่องยากๆเวลาเราพูดถึงเรื่องใหญ่ๆเรื่องยากๆอย่างเช่นการผูกขาดซึ่งมันส่งผลกับ ค่าครองชีพโดยตรงของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าการผูกขาดที่เกิดจากสัมปทานรัฐเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเอกชน แล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสายสัมพันธ์ของนักการเมืองกับเอกชนหรือไม่นะย้อนกลับมานะครับผมอยากให้มองข้อเสนอในการแก้ปัญหาของผมผมอยากให้มองร่มใหญ่อย่างหนึ่งในเมื่อเรามองตรงกันว่าเสรีภาพในการพูดของสสเนี่ยมันสำคัญมากกับประโยชน์สาธารณะนะร่มใหญ่ของมันเนี่ยผมคิดว่าก็คือระบบการปกครองของเราที่ มีสามอำนาจอธิปไตยก็คือบริหารนิติบัญญัติตุลาการเนี่ยมันควรจะมีหน้าที่ซึ่งถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะแต่ปรากฏว่าผมคิดว่าช่วงหลังๆเนี่ยอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยเป็นหนึ่งอำนาจที่ถูกก้าวล่วงโดยอำนาจอื่นๆเยอะมากๆแล้วก็มีอำนาจในการถ่วงดุลอำนาจอื่นๆน้อยมากๆแล้วก็จะเป็นแบบนั้นลงไปทุกวันทุกวันนะโดยเฉพาะที่นอกเหนือจากบริหารนิติบัญญัติตุลาการเนี่ยมันเกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือองค์กรอิสระ ที่มันกลายเป็นคล้ายๆว่าจะไปอยู่ข้างบนด้วยซ้ำนะคล้ายๆว่าสามอำนาจที่อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยกลายเป็นถูกคลุมโดยอำนาจอีกอำนาจหนึ่งที่สามารถชี้ชะตาในทุกอำนาจนี้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆนะ ถ้าอย่างที่บอกผมคิดว่าถ้าจะแก้มันก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญกันทั้งฉบับนะมันไม่ใช่แค่มาตรา 124 ด้วยซ้ำนะแต่ถ้าโอเคถ้ามันมีฉันทามติร่วมกันถ้าเรามีสสรแล้วมองว่าเอกสิทธิ์เด็ดขาดของสสเป็นเรื่องสำคัญก็แก้ม124 จบนะฮะแต่มันก็คงไม่จบแค่นั้นถ้า ถ้าเรายังมีอำนาจเหนืออำนาจอธิปไตย3อำนาจนี้อยู่ข้างบนนะกลับมาที่การแก้ไขผลกระทบนะแน่นอนพอเราให้เอกสิทธิ์ของสสเนี่ยผลกระทบกับคนภายนอกมันก็จะถูกลดทอนลงไปนะครับแล้วเราจะคุ้มครองเขายังไงนะครับในเมื่อเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องร้องคดีต่อสสนะครับอย่างที่บอกปัจจุบันข้อบังคับสภาเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบเนี่ยก็ให้ประธานมาประกาศต่อสาธารณะแล้วก็แจ้งในที่ประชุมว่าบุคคลคนนี้ได้มาปิดประกาศโฆษณาเอาไว้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าไม่เคยอ่านเลย ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าประกาศไว้ที่ไหนนะครับผมว่าลองคิด ข้อเสนอเล่นๆแบบยังไม่ได้ตกผลึกนะครับในเมื่อเราพูดในสภาเนี่ยแล้วทำให้เขาเสียหายแล้วผมคิดว่าเขารู้สึกเสียหายก็เพราะว่ามันคือการพูดในสภาที่คนสนใจและที่มันเป็นข่าวเราลองให้โอกาสคนที่ได้ผลกระทบอะเข้ามาพูดไหมครับ เข้ามาบอกในมุมของเขาเลยว่าสิ่งที่สสคนนั้นพูดไปอะเขา อยากที่จะแก้ต่างว่าอะไรอยากที่จะชี้แจงในมุมของเขาว่าอะไรเพื่อให้ประชาชนสนใจแล้วให้สสนั่งฟังเลยผมคิดว่าถ้าแฟร์ๆเนี่ยสสคนที่พูดถึงเขาเนี่ยห้ามพูดด้วยซ้ำเพราะตอนที่คุณพูดถึงเขาเขาก็ไม่มีสิทธิ์มายืนพูดอยู่ตรงนี้นะ ก็มาชี้แจงสองมุมเพื่อที่จะได้เป็นข่าวแล้วตัวผู้เสียหายเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้มาชี้แจงในสภาโดยตรงจริงๆนะอันนี้เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่ามันก็ทำได้ในเชิงข้อบังคับนะครับ เสริมนิดหน่อยอาจจะเลยไปจากสิทธิในการพูดนะครับผมคิดว่าตอนต้นตอนเปิดเนี่ยคุณอาจิมาพูดได้น่าสนใจว่านอกจากสิทธิในการพูดเนี่ยอีกสิทธิหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลนะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งกับประชาชนด้วยนะก็คือเรื่องพรบข้อมูลข่าวสารนะที่เราผมก็คิดว่าพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันควรจะเป็นเปิดเผยเป็นหลักนะปกปิดเป็นข้อยกเว้นนะซึ่งทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเท่าไหร่ในเชิงปฏิบัตินะครับแล้วเราก็จะเจอปัญหาแบบนี้มาแม้กระทั่งสสเนี่ยผมถูกปฏิเสธบ่อยมากนะครับถูกปฏิเสธในการให้เอกสารต่างๆจากราชการบ่อยมากๆนะครับจะมี2กฎหมายที่เป็นปัญหาก็คือพรบข้อมูลข่าวสารกับ PDPA นะผมคิดว่า สิทธิในการพูดของเราจะเพิ่มขึ้นเมื่อข้อมูลมันเป็นสาธารณะมากขึ้นเพราะพอข้อมูลมันเป็นสาธารณะมันคือการพูดเรื่องทั่วไปครับมันก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้มันถูกเปิดเผยอยู่แล้วอ่ะดังนั้นการพูดของเรามันก็ไม่ควรจะผิดอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วโดยอาจจะไม่จำเป็นต้องมี privilege อะไรตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะแต่ด้วยการที่ไอ้นู่นก็รับไอ้นี่ก็รับเต็มไปหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าการที่เราเอามาพูดเขาก็จะมีคนไปอ้างว่าเขาเสียหายแล้วก็มาฟ้องร้องเราแล้วผมคิดว่าการแน่นอนการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับประชาชนอยู่แล้วที่จะสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับ มันมีงานวิจัยหนึ่งของเมืองนอกนะครับเขาพูดไว้ได้ดีนะครับเขาใช้คำว่า speak their minds นะครับก็คือการพูดแบบปากตรงกับใจเนี่ยของสมาชิกเนี่ยมันสำคัญมากๆที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะแล้วเขามองว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากกว่าผลกระทบ เชิงลบที่อาจเกิดกับบุคคลภายนอกนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะมองว่าในบริบทของต่างประเทศแล้วก็ในบริบทของประชาชนต่างประเทศที่เขามองเนี่ยความรับผิดรับชอบของสสของมันมีอยู่แล้วเพราะว่าสสมาจากการเลือกตั้งความรับผิดรับชอบของเขาคือถ้าเขาพูดอะไรมั่วซั่วเนี่ย คนจะไม่เลือกเขาเองนะประชาชนก็จะพิพากษาเขาผ่านคูหาเลือกตั้งเองจากผ่านการพูดของเขาทุกการพูดของเขามันมีต้นทุนเสมอดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันก็ควรจะมี absolute privilege ที่เขาสามารถที่จะ speak their minds หรือพูดได้อย่างปากตรงกับใจจริงๆครับ โดยสรุปนะครับผมคิดว่า เอกสิทธิ์ของสมาชิกเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อตัวสมาชิกเองนะวันหนึ่งผมก็ไม่ได้เป็นนะแต่ผมก็ ทุกคนอ่ะผมว่าทุกคนแหละอยากจดจำในแง่ดีนะ ก็มันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะให้สสให้สวเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่จริงๆได้อย่างให้เขารู้สึกว่ามันมีอะไรคุ้มครองเขาว่าการทำงานของเขาอย่างตรงไปตรงมาอย่างซื่อตรงเนี่ยมันได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับ ก็แล้วก็แน่นอนว่าเราก็ต้องคำนึงถึงผลเสียของ การใช้เสรีภาพนั้นๆนะครับผมคิดว่า บางคนจะบอกว่าทุกปัญหามีทางออกนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยทุกทางออกมันมีปัญหานะครับแต่ว่าแน่นอนมันเราก็ต้องแก้นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันเมื่อเราให้ความสำคัญสิ่งหนึ่งมากกว่าแล้วเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาก็คือผลกระทบต่อบุคคลภายนอกที่ถูกบุคคลในรัฐสภาเนี่ยกล่าวถึงผมว่าถ้ามันหาตรงกลางได้เนี่ย การเมืองแล้วก็การทำงานของ ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆครับขอบคุณครับ